นาย มาขออะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ คนอะไรกัน ไอ้กระแตฮะ ไปแอบดูกันมา นี่ไปเอ้ยฟาลันระวัง เบลปะโถเอ้ย นี่ฟานคอยดูไว้ระวังไว้ด้วย อืม
มียาเต็มไปหมดเลยอ่ะ พี่เนาะยาจากโคนด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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  พี่กาตา
ฮะ
นี่
อืม
เดี๋ยวก่อนข้าว่ามันไม่เห็นคู่เลย มา เก็บก่อน
แกเหรอ
เป็นไงบ้าง
นะ
หลบหลังต้นไม้นี่สิ
มามันมียาอะไรก็ไม่รู้แต่ไปหมดเลยแล้วมีเครื่องเครื่องเครื่องใหญ่ๆดูด้วยอ่ะ
ไอ้
เครื่องอะไร
ไอ้ตาเลยอ่ะ
ตาตามันมารวมกันนะ
ไอ้รวงตาเลยนะ
อะไรกันฮะสองคนนี้ฮะใครแล้วยาอะไรเครื่องอะไรเล่า
ยายา
อ๋ออ๋ออ๋อนี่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 นายเนี่ยเฮ้ยมากลัวเนาะ
มากู
ปัน นี่ยาอะไร
ยาบ้านาย เหรอ เออเนี่ยละนายเนี่ยยาเมาแน่เลยเนี่ยนี่นะที่ป่าบัวมีคนครูมาซื้อกันแต่ไม่หมดแล้วเมนูต้องพาน่ะต้องแอบซื้อกันนะถ้าคนเห็นโดนจับเนี่ยนาย กินแล้วมันติดติดแล้วต้องกินบ่อยๆเหมือนเหล้าเลยเนี่ยอันนี้เลยกระจำได้
เออ ไอ้นี่เอาปากกากระดาษข้างหลังให้หน่อยเป่ง เดี๋ยวเป่งกับฟ้าลั่นนะเอาจดหมายของฉันเนี่ยเอาเข้าไปให้ผู้ใหญ่ นี่ อันนี้สำคัญมากนะส่งให้ถึงมือผู้ใหญ่เข้าใจเปล่า นี่ เอาถือปืนนะ
นายนายนาย
อะไรแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะไม่ใช่เรื่องของพวกเราอะนะนะนะ
คิดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะคิดอย่างนี้สิพวกนี้อย่างนี้เต็มบ้านเต็มเมืองปะโถเอ้ยอ่ะก้มมา
อ๋อ
นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะเข้าใจป่ะ
นาย
ในเมื่อเราเห็นแล้วเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เรารู้เบาะแสเราก็ต้องแจ้งตำรวจเขาสิ ปะโถเอ้ย เอา
โอ้ย
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะเอาส่งให้ถึงมือผู้ใหญ่เลยห้ามไปฝากคนอื่นรู้ป่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ ไป จำให้ดีนะ แล้วห้ามไปพูดเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาดเลย ถ้าคนอื่นรู้แล้วพูดไปมันจะเสียการใหญ่เข้าใจไหม
ครับนาย
อ่ะเก็บไว้ดี ไปละไป
อ่ะไม่ ไม่เอาเลยไม่ชอบ
ไอ้ติ๊บไอ้ปัน
ไปนะ
พอนายด้วยนะ
ไปดิไปแล้วไปไปเลย
ดีๆนะ
ไปไปแล้ว ระวังด้วยนะ
นาย เดี๋ยวพี่เมียวพานายไปพักข้างลำธารก่อนทางนี้ปล่อยเฮาสองคนนายไม่ต้องเป็นห่วง
เอางั้นเหรอ ติ๊บเก็บข้างหลังอ่ะ
ไปนะ เดี๋ยวขึ้นไปทางโน้นน่ะ
ระวังตัวนะ
ไป
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งกิน เวลาเดินมาเหนื่อยเพิ่งกินนะเดี๋ยวจูตาย นี่นี่นี่ นี่นายเอาไอ้นี่ไปก่อน เนี่ย
อะไรอะ
แก้ไข ชูคอด้วยนะชื่อใจดี
ไอ้เนี่ยนะแก้ไข้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
อืม อะไรอะไรในป่านะก็เป็นยาทั้งนั้นแหละมะขาป้อแก่นะแก้ไข้ส่วนมะขาป้ออ่อนแก้เนี่ยขาไอ้นั้นอะไรเหนียวเหนียวในคอเนี่ย
อืม เธอนี่รู้เยอะดีเนาะ
อืม นะเคยไปฝีมะม่วงว่ะ ก็เนี่ยพ่อเขามียาพ่อเขามีอะไรบาอะไรเจ้าเยอะแยะเนี่ยโจโจไว้อะเข้ามาผสมปูขาวนะเสร็จแล้วก็ตาตาแล้วก็เอาเหล้าอ่ะผสมแล้วก็มาพอก
ฉันถามจริงนะเธอไปจำมันทำไมนะเรื่องพวกนี้
ก็ที่บอดอยเอาเปได้เยอะแยะไอ้ฝีมั่วเปบ่อยเลยนี่อาถูนะมันเปนะมันตั้งแต่จะเอาความได้มันเปมาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยมันชอบมากอแก่เราแต่เรากล้านะเรากล้าไม่บอกใบอะไรมาอย่างนึงแหละมันก็เลยไม่หาสองหน้าล่ะ
พอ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 แล้ว อืม เฮ้ย เธอนี่ ต้องอธิบายขนาดไหนแล้วฉันเชื่อแล้ว เอาไว้วันหลังฉัน ค่อยไปขอลอกตำราเธอแล้วกัน
ถ้างั้นก็แปลว่านายก็ชอบนอนกับอีพวกนั้น
เฮ้ยเออ นี่ ไอ ไอเรื่องพวกพวกนี้นี่เธอรู้เธอรู้เรื่องเลย
ไม่รู้จะบอกนายถูกเหรอ โอ้ นายก็เป็นเหมือนพวกผู้ชายพวกนะเหมือนกันหมดเลย แล้วเหี่ยวล่ะเนี่ยไปนั่งตัวโน้นหาอะไรกินก่อนดีกว่าไป นะ
อ่ะ ไปไหนแล้วลูก
หวานจะตามคุณเผ่าไปนะคะ
เข้าป่า
ค่ะ
ไปใครจ๊ะ
ไปกับคุณอั๋นค่ะแม่
แล้ว แต่งตัวแบบนี้นะ
ค่ะชุดนี้ไว้ใส่เดินป่านะคะ คุณเผ่าอ่ะจะต้องเห็นหวานสวยตลอดเวลาค่ะแม่
เอออืมเออหวานแม่ว่าหวานไม่ไปดีไหมจ๊ะเข้าป่าเนี่ยมันอันตรายนะแล้วก็ลำบากก็ลำบากนะลูก
หวานตัดสินใจไปแล้วล่ะค่ะ
ตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนใจได้นี่จ้ะลูก นะหวานนะอย่าไปเลยนะลูกนะ แม่เป็นห่วงอะ
คุณเผ่าอยู่ได้ หวานก็ต้องอยู่ได้ค่ะแม่
โอ้โอ
นี่มีวันดี อย่างนี้อากาศมันเย็นๆไงก็ไม่รู้นะ
หน้าหนาวเหรอ ไม่เห็นหนาวเลย
หนาวอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนกันมา
ไป เฮ้ย มา
อ๋อไม่ต้องนะเราขึ้นได้
มาเถอะนะ
ขึ้นแค่